สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าตาก็จะพามา อัปเดตผักหวานป่า เรามาดูว่า ผักหวานป่าที่เราเลี้ยงมันมาโตแล้ว ถ้าเราเก็บยอดประจำประจำนี่ ทำไมกิ่งมันถึงปูดขึ้นมานะ ลักษณะกิ่งทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะคะ วันนี้ย่าก็จะพามาดูกันนะคะ ผักหวานป่าต้นนี้เนี่ยย่าปลูกมา ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ใช้ในการทดลองทุกอย่างเลยนะคะ ตั้งแต่ไม้พี่เลี้ยงแต่งกิ่งดิดก็ยอดกระโดงต่างๆนะ อย่างตัวนี้เห็นไหมคะนี่ยอดของเขาจะเป็นปมข้อใหญ่ๆนะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ย เหตุผลที่มันเป็นแบบนี้ก็คือ เราเก็บนะคะ คือเราลิยอดของมันตลอด เราไม่ให้มันโตต่อไป มันก็จะเลยขึ้นปมตรงนี้ ซึ่งปมนี้เมื่อโตขึ้นมันก็ยิ่งจะแตกยอดให้เราเยอะนะคะ เนี่ย อันนี้ก็ตลอดฤดูแล้งก็จะลิยอดตลอดนะ ส่วนเข้าฤดูฝนมาหญ้าก็จะหยุดเด็ดนะ พอหยุดเด็ด กิ่งที่เขาขึ้นมาทีหลังยอดที่เขาขึ้นมาทีหลังก็จะโตนะ ในช่วงฤดูฝน ใบก็จะโตขึ้นเรื่อยๆ บางกิ่งก็จะมีแตกยอดเพิ่มนะคะ แต่ที่สำคัญคือใบเขาโตกิ่งเขาก็โตด้วยนะ ซึ่งเราหยุดเก็บในช่วงหน้าฝนนี้นี่เป็นการดีก็คือ ผักหวานป่ามีเวลาสร้างต้นนะคะ ก็คือใบเขาจะไปสร้างต้นเก็บสะสมอาหารไว้ที่ต้นที่ราก เตรียมตัวที่จะแตกยอดในฤดูแล้งของปีต่อไปนะ อันนี้อย่างเห็นไหมคะนี่ ยอดกระโดงที่หญ้าเด็ดไปแล้ว พอเข้าฝนหญ้าหยุดเด็ดเขาก็จะมีกิ่งอ่อนๆขึ้นมานะคะ กิ่งตัวนี้ก็จะไปจนถึงฤดูแล้งนะคะ เนี่ย เราก็จะไม่ตัดไม่เด็ดอะไรเขาทั้งสิ้นนะ จนกว่าจะถึงแล้งหน้าถึงฤดูที่เขาจะแตกยอด ซึ่งชาวอีสานเนี่ยจะกินผักหวานป่าในช่วงหน้าแล้ง เพราะว่ามีรสชาติหอมหวานอร่อยนะคะ แต่หน้าฝนเนี่ยเขาไม่กินนะคะ เพราะว่ามันจะมีความฝาดอยู่ในตัวของผักหวานด้วย วันนี้ย่าก็ตั้งใจที่จะให้ชมนะคะ ให้ชมว่าเราแต่งทรงพุ่มเข้ามาเป็นระยะเวลา สามสี่ ปีมานี่ ทรงพุ่มเขาก็ได้พอดีแล้วนะคะ เนี่ย ถ้าหากว่าเราไม่ต้องการที่จะให้เขาโตต่อไป ปีหน้ามาเราก็ตัดกิ่งเขาสั้นขยับเข้ามานะคะ เขาก็จะโตอยู่เท่าเดิมเนี่ยเห็นไหมคะ หลังจากแต่งกิ่งกระโดงไปแล้วตัดแล้ว เขาก็จะแตกกิ่งกระโดงใหม่ขึ้นมาเรื่อยนะคะ แต่ย่าไม่ได้ให้กิ่งกระโดงของเขายาวพุ่งขึ้นไปนะ ก็จะเอาออกด้านข้างนะคะ คือโน้มออกด้านข้างเนี่ย เห็นไหมคะนี่ ก็ส่วนตรง ต้นกิ่งเล็กๆที่อยู่โคนต้นก็ไม่เอาออกนะคะ เพราะเขาจะโตขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ยังแตกยอดให้เราได้กิน ทีนี้เรามาดูกิ่งกระโดงข้างบนนะคะ เนี่ย ตอนนี้นี่มันมันยาวนะคะ คือมันสูงชะลูดขึ้นไป มันไม่แตกแขนงนะคะ ย่าก็ไปตัดตอนบนอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมคะ ตัดตอนบน เขาก็แตกออกมาสองกิ่ง แล้วก็ตัดอีกนะ เนี่ย ก็จะมีกิ่งกระโดงมาเกิดอยู่บริเวณนี้นะคะ ทุกกิ่งก็จะโน้มออกข้างหมด เพื่อที่จะได้ไม่โตสูงขึ้นไปนะคะ ให้เขาโตออกข้าง ซึ่งมันจะเป็นทรงพุ่มที่เตี้ยและสะดวกสบายในการเก็บนะคะ อันนี้ถ้าเราปลูกต้นสองต้นแล้วก็ดูแลรักษาประคบประหงมกันได้นะคะ แต่ถ้าทำเป็นสวนเราก็คงจะดูแลไม่ไหวนะคะ อันนี้แนะนำสำหรับผู้ที่อยากปลูกเอาไว้ในบ้านเอาไว้กินนะคะ เนี่ยสำหรับวันนี้ย่าก็พามาดูทรงพุ่มผักหวานป่าที่เราแต่งได้ในอีกระดับหนึ่งนะคะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์ให้ย่านะคะ ย่าก็จะทำคลิปเกี่ยวกับผักหวานนี้ออกมาให้ชมกันเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ